มื้อนี้ออกมาเล่นทุ่ง มาเบิ่งทุ่งนาเนาะพี่น้อง มันเป็นจั่งใด มันเป็นตาได้ลงข้าวนาปีนำเพิ่นบ่ บ่ทันได้หว่านอยู่ค่ะ บ่ทันได้หว่านข้าวอยู่ เป็นจั่งใดน้อ เอาใจซ่อยเด้อ ผู้ใดนาน้ำท่วมก็ได้ แต่นี่ก็น้ำบ่บกนั่นล่ะ จักสิหว่านจั่งใดมันจั่งค่อยสิขึ้นให้เฮา ครีเอเตอร์ใหญ่เฮาเป็นจั่งใดแน่น้อ ป้ายแดง เดี๋ยวนี้มันไคอยู่เด้ มันบ่มีหลายเนาะ มันบ่มีหลายแนว เฮาสร้างแต่เนื้อหาซื่อๆ สร้างเนื้อหาแล้วก็โพสต์ภาพนิ่ง ภาพนิ่ง ก็โพสต์ข้อความ โพสต์สตอรี่ มันไคอยู่ มันบ่ได้เฮ็ดยากคือตั้งแต่กี้เนาะ แต่กี้นี่ โอ้ สั่วสิผ่านขั้นตอนเข้ามา แต่ละขั้นตอน เดี๋ยวนี้แม่นผู้ใดเข้ามามือใหม่ๆ ก็ดีใจไว้โลดจ้ะ มันบ่ยากคือแต่กี้ดอก แต่ว่าก็บ่ผ่านไวปานใดเด้ล่ะ <laughs> ว่าบ่ยากก็ได้ อดเอาเด้อ เรียนรู้นำผู้เพิ่นเข้ามาก่อนนำเด้อ เอาใจซ่อย ผู้เข้ามาใหม่ก็ได้ อย่าเพิ่งท้อใจ ไปไขว่ไปคว้าเอาเงินบนอากาศหลาย ว่าเฮาสิสามารถคว้าได้บ่ แรกๆ มันก็เข้าบ่หลายดอกค่ะ เงินก็ได้ เข้ามาเทื่อละเท่านั้นเซ็น เท่านี้เซ็น เฮาก็เฮ็ดไปสะสมไป คือจั่งสะสม คือเฮาหยอดออมทรัพย์ ออมทรัพย์หั่นละ <laughs> เก็บไว้ เก็บไว้เรื่อยๆ มันสิได้หลายขึ้นเองดอกเนาะ เพิ่นนำส่งให้เฮามื้อใดก็ปังมื้อนั้นล่ะ เฮาก็บ่รู้ว่าปัง มันสิปังตอนใดเวลาใดเนาะ คลิปใดเนาะ คันเพิ่นนำส่งให้เฮาคลิป นั่งยิ้มอยู่ก็ เขาเจ้าก็ปังนะ คันเพิ่นนำส่งเนาะ เฮาเอาจั่งซี้ เฮาโพสต์หลายๆ ขึ้นไปเรื่อย โพสต์ตามเวลาก็ได้ ตามตี 5 ถึง 6 โมงเช้าจั่งซี้ 10 นาฬิกาถึง 11 ถึงเที่ยงจั่งซี้ เฮาพอ 5 โมงถึง 4 ทุ่มจั่งซี้ 5 โมงแลง เฮาโพสต์เป็นเวลาเอาก็ได้ แต่ว่าเฮาโพสต์ถี่ๆ เฮ็ดคลิปไว้หลายๆ ถึงเวลามาโพสต์ โพสต์ โพสต์ถี่ๆ มันบางคนก็ได้ผลเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ รึแม่นเพิ่นโทมกับเพิ่นหมุนไปพ้อก็บ่จัก <laughs> เพิ่นก็เลยหยิบขึ้นไป ไปนำส่งให้เฮา ผู้บางคนเพิ่นก็ว่า เออ โพสต์เป็นเวลานี่ก็ได้ดีอยู่ ของฉันนี่โพสต์อยู่เบิดมื้อ <laughs> ได้มื้อเท่าใดบ่กำหนด <laughs> มีแต่เอาหลาย เอาหลายเป็นประมาณ แต่ว่าคลิปที่ มันปัง มันได้เท่านั้นเหรียญเท่านี้เหรียญหั้นกะ คลิปเฮาคิดว่ามันสิบ่อันนี้ล่ะ เฮ็ดคลิปเล่นๆ แต่ว่ามันหั้งเป็นอีหลีจ้ะ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ คันมันแตกแสนแตกล้านแล้วนั่น เฮ็ดอิหยังไปก็แตก <laughs> เฮ็ดคลิปจั่งใดไปก็แตกคือเก่า แตกแสนแตกล้านแล้วนะ คันมันบ่แตกเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ส่งไปเรื่อยๆ บ่อึดดอกคอนเทนต์เฮาน่ะ นั่งเว้าอยู่จั่งซี้ก็เป็นคอนเทนต์ได้จ้ะ ให้ความรู้หมู่ สนับสนุนหมู่ เพราะว่าหมู่ผู้เข้ามาใหม่ก็จักสิคว้าไปทางใดเนาะ ก็ต้องเบิ่งหมู่ ก็ต้องฟังหมู่เว้าไปนำ เฮ็ดคลิปไปนำ พัฒนาคลิปเจ้าของไปนำจ้ะ พัฒนาคลิปเจ้าของ แล้วก็ไปศึกษานำหมู่ เรียนรู้ เพิ่นสิบอกก็เรียนรู้ สัปดาห์นี้เฮ็ดจั่งใดจั่งใด คุณเหลือเท่าใด เฮาเข้าไปอ่านค่ะ เข้าไปข้อมูลเชิงลึกเด้อ เข้าไปอ่านเบิ่ง บางคนว่าข้อยบ่ทันได้ฮู้จักดอกว่าข้อมูลอิหยังเป็นอิหยัง ผู้เข้ามาใหม่ <laughs> นับศูนย์คือกัน ฉันก็คือกันล่ะ คว้าหน้าคว้าหลังอยู่นั่นล่ะ ไปเบิ่งหลังบ้านจั่งซี้ โอ้ย หลังบ้านอยู่ทางใดน้อบาดนี้ <laughs> เข้าหม่องใดน้อจั่งสิรู้ ไปพุ้นแล้ว กว่าสิมาฮอดมื้อนี้เนาะ ก็เรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆ คือกัน กว่าสิมาได้ปานนี้เนาะ <laughs> ก็เฮ็ดบ่แม่นธรรมดาล่ะค่ะ เอาตามนี้ล่ะพี่น้อง